มาแล้วนะคะ พีของเราอายุหกวันนะคะ นี่ นี่ก็คือพีนะคะ อายุสิบวันนะคะ รุ่นนี้ก็คือเราพร้อมตัดขายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ฝนจะมาแชร์วิธีการปลูกพีนะคะ ปลูกแบบไมโครกรีนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ โอเค เมล็ดพีประมาณสองร้อยกรัมนะคะ สองร้อยกรัมเพื่อนๆก็แช่น้ำไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหลังจากสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังจากที่แช่ไปแล้วนะคะ สี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นอ่าขุยมะพร้าวนะคะ นี่ขุยมะพร้าวผสมกับดินอย่างเงี้ยยิ่งดีค่ะ วันนี้ฝนมีแค่ขุยมะพร้าวให้เพื่อนๆนะคะ สเปรย์ก่อนเลยนะคะ ใช้ตะแกรงนะคะ กรองเขาออกอย่างนี้เลยค่ะ ล้างน้ำหนึ่งทีนะคะ ล้างน้ำก่อน ถ้าเราล้างน้ำออกอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราตัดกินเขาได้เลยโดยไม่ต้องล้างนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆ เนี่ย หว่านเมล็ดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆคะ เนี่ย ถ้าปลูกแบบไมโครกรีนก็จะปลูกแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ฝนก็ทำส่งนะคะ ฝนทำส่งร้านอาหารนะคะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆสามีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนๆที่เขาชอบกินสมูทตี้อย่างเงี้ยค่ะ ชอบกินสมูทตี้พวกสายฟิตเนสเขาจะรู้ เขาจะรู้ดีอะค่ะ ส่วนมากเขาจะซื้อไปปั่นกินกับ ปั่นกินกับอ่าก่อนหลังหรือว่าหลังออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ ห้องเล็กๆในบ้านอย่างเงี้ย ริมหน้าต่างอย่างเงี้ยก็เพาะได้ ไม่ต้องซื้อถาดเหมือนฝนก็ได้ค่ะ ใช้แบบพลาสติกอย่างเงี้ยก็ได้ เจาะรูแล้วก็ตะกร้าเล็กๆอย่างเงี้ยก็ปลูกได้ค่ะ ขอแค่ให้มีรูระบายน้ำข้างล่างนะคะ ปลูกได้ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายมีประโยชน์อร่อยด้วยเสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพรมน้ำเลยค่ะ นี่ แล้วก็สเปรย์เขาเลยนะคะ สเปรย์เลย พรมน้ำให้ทั่วนะคะ ไม่ต้องเปียกมากนะคะ พอแฉะๆนะคะ นี่ ทำเหมือนอ่า เราเพาะเมล็ดนะคะ เราเพาะเมล็ด ทำเหมือนเราเพาะเมล็ดในกระถางเนี้ยค่ะ ทำเหมือนกันเลย เสร็จแล้วนะคะ นี่จะเป็นถาดอีกอันนึงนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ ให้ให้สเปรย์น้ำเขาเลยนะคะ นี่ เอ้ยไม่ใช่สิ ให้พรมน้ำให้ทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ พรมน้ำให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ปิดเขาไว้นะคะ ชึบ ฝนใช้บลิดนะคะ นี่ค่ะ สองก้อนนะคะ ทับเขาไว้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ที่เราทับเขาไว้อย่างนี้ เพราะว่าเวลาเขาโตมาเนี่ยค่ะ ต้นเขาจะเรียงกันสวยเลยเวลาเราตัดนะคะ อันนี้หลังจากที่ผ่านไปสามวันแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะเอาดิดออกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้คือสามวันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ รดน้ำเขานะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆสเปรย์เขาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาลดน้ำเขานะคะ ให้เพื่อนๆ แกะตะกร้าออกตรงนี้เนี่ยค่ะ เขาจะมีรากออกมาแล้วนะคะ นี่ มีรากเล็กๆออกมาแล้วนะคะ ผ่านไปสามวัน ก็นี่ค่ะ น้ำนะคะ เทลงไปเลย แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆ นำตัวครอบตัวนี้นะคะ มาครอบด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ รอไปอีกสามวันนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะเพื่อนๆหกวันนะคะ อันนี้คือ พี อายุหกวันนะคะ นี่โตไวมากค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาตัวครอบออกเลยนะคะ เพื่อนๆเอาออกเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูอีกถาดหนึ่งนะคะ ถาดนี้ก็หกวันเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลดน้ำเขานะคะ นี่ค่ะ แกะถาดขึ้นเลยเห็นรากเขาไหมคะเพื่อนๆ นี่รากเขาออกมาเยอะเลยนะคะ เราก็ลดน้ำเลยนะคะ ถาดหนึ่งนะคะ ลดน้ำเหมือนกันค่ะ ฝนจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้เช้านะคะ เขาก็จะโดนแสงอาทิตย์แสงที่ส่องเข้ามาตรงหน้าต่างอะค่ะ เดี๋ยวประมาณสักอีกสามวัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ นี่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็น พีนะคะ เป็น พี อายุเก้าวันนะคะ นี่อายุเก้าวันต้นเขาจะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือ พี นะคะ อายุ สิบ วันนะคะ รุ่นนี้ก็คือเราพร้อมตัดขายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ฝนก็มาแชร์วิธีการปลูกพีให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ทดลองปลูกที่บ้านก็ได้นะคะ ลองปลูกไว้ที่ริมหน้าต่างบ้านเราอย่างเงี้ยก็ได้อะค่ะ เพราะว่าที่แรกฝนก็ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ ฝน <laughs> ฝนก็ทดลองปลูกดูที่ริมหน้าต่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทีนี้มันปลูกได้ผลฝนก็เลยทำห้องรับแขกเป็นห้องให้ผักเลยนะคะ ก็มีลูกค้ามาออเดอร์เรื่อยๆนะคะ จะเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มรักสุขภาพนะคะ แล้วก็เราก็ชอบกินด้วยนะคะ เราได้กินด้วยแล้วก็เราได้ขายด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองไปปลูกกันดูนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อร่อยมาก ฝนแนะนำเลยนะคะ พีอร่อยสุดๆนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ฝนลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาแชร์ลงในช่องนะคะเพื่อนๆฝากกด อ่า subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ฝนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ